สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ออกมาสวน ว่าสิมาสีข้าวพี่น้อง แต่ว่าไฟดับ คือสิบ่ได้สีแล้วล่ะ ค่ำแล้ว ถ้าประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วไฟยังบ่มาอยู่ มื้ออื่นจั่งสิมาสี ข้าวอันแก่มาไว้แต่เช้าๆ พู้นแหละพี่น้อง แต่ว่ายากเด้ ถ้านักเรียนแหน่ ถ้าน้องมะนาวเลิกโรงเรียน ส่งนางไปโรงเรียนคาบบ่าย จั่งสิออกมาสีข้าวว่าซั่นซะ วางแผนไว้ <laughs> แต่ว่าไฟมาดับ ก็มานั่งถ่านอนถ่าเฮิงเติบเลย ไฟก็ยังบ่มาเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำเลย ก็เลยลงมาสวน สิมาเก็บหมากนาว แล้วก็สิมาส่องเบิ่งงัวพี่น้อง งัวพ่อใหญ่ทอนผูกไว้ <laughs> ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปให้เบิ่งปานใดพี่น้อง จักสิถ่ายหยังเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นแบบบ่ชื่นบ่บานปานใดพี่น้องเอ้ย เป็นเมื่อยๆ มาหาเก็บหมากนาวหล่น ก็สิมาส่องเบิ่งข้าวพี่น้อง ข้าวก็คือแบบช่วงนี้ก็ประมาณเดือนใดแหละ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ ข้าวลางคนเพิ่นก็พอเกี่ยวแล้วเด้พี่น้อง ฮอดฤดูกาลแล้ว ลมพัดเย็นวอยๆ ก็คือฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะ ข้าวเฮาก็กำลังสัดถอกสัดมาน ข้าวเฮาดำหล้าเนาะ ข้าวเขาเจ้าแม่นอยากพอเกี่ยวแล้วล่ะ แต่ว่าข้าวเฮานี่ยังทันละออกฮวงพี่น้อง ข้าวปีนี้ก็งาม บ่ ข้าวเจ้า ข้าวตัวนี้ลงมาแต่ไสเนาะ ฮวงเดียว อ้าว พ่อใหญ่ทอน บ่ ผูกงัวกินหญ้าอีกแล้ว โอ้ ผูกงัวกินข้าว เบิดไปเวิงหนึ่งเลย ข้าวปีนี้ก็งามพอสมควรพี่น้องนี่ บรรยากาศก็แบบเริ่มลมแล้ว คือยามเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง ลมพัดเย็นวอยๆ บรรยากาศดี สิมาหาเก็บหมากนาวที่มันหล่น ไว้ไปขายตลาดบ้านท่าด่านมื้อวันเสาร์ งัวเฮาก็อยู่ฮ่มพู้น เดี๋ยวสิย่างไปส่องเบิ่งงัวก่อน ข้าวกะ ปีนี้คือสิได้ข้าวหลายสอบอยู่ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวพี่น้อง ที่สูงๆ นะแม่นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าสีสูงเนี่ย ไฮ่นี่ก็ข้าวเจ้า ไก่ลุงขาวพู้น มีแต่โตใหญ่ๆ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ 3 โมงแลง ลมพัดใบข้าว นี่ หญ้าในคันนา งามงาม มาอันจูงงัวเล็มเด้ ลุงขาวบ่หิ้วน้ำมาให้งัว เห็นแต่ฮอย แดด ตัวหนึ่งอยู่เทิงพู้นเด้ งัวเพิ่นก็อยู่คนละแจ พ่อใหญ่ทอนผูกไว้ ตอนเช้าพ่อใหญ่ทอนมาเลี้ยงแล้วก็ผูกไว้ ตอนนี้น่าจะอิ่มแล้ว ว้าย อีหยัง มีหยังเข้าดัง ใคแต่แบบงัวเฮาน่ะฮู้พี่น้องเอ้ย บ่แบบ บ่กระโดดกระเดดหั้นนะ เข้าใกล้กะ แบบงัวลางโตนั่นสิเข้าใกล้กะบ่ได้ อันนี้นางเตรียมพร้อมแล้ว สิไปไส <laughs> เห็นผู้เจ้ามาแล้วเตรียมย่างสิไปเด้ ไปแล้ว กินหญ้าอิ่มแล้ว แล้วสิย้ายหม่องไปพู้น ย้ายไปหาหญ้างามๆ ต้นหมากลิ้นจี่พ่อใหญ่ทอน ต้นลำไย ต้นมะขาม ต้นหมากม่วงทางนั้นพี่น้อง เป็นแถวอยู่ สวนพ่อใหญ่ทอน สวนผสม มีหลายอย่างหลายแนว ต้นหยอกต้นยางมีเบิดพี่น้อง ถ้ามีทุนนี่แบบตัดออกเบิดเนี่ย ต้นใดอีหยังที่มันบ่เป็นราคาแล้วปลูกใหม่ แต่ว่าเราไม่มีงบ ย้ายมากินหญ้า เล็มหญ้าหม่องนี่ หญ้างามงาม งัวกะสองโต พอดีเลี้ยงพี่น้องเอ้ย พอได้เล็มหญ้านำข้างไฮ่ข้างนา ป๊าด ข้าว อยู่หว่างนี้จะเป็นสวนเก่าเนาะนะ ต้นอินทผลัมพ่อใหญ่ทอนก็คือรอดชีวิตไป อยู่กลางไฮ่นาเลย เพราะว่าอันตะกี้พ่อใหญ่ทอนลาวปลูกต้นบักนาวใส่แถวนี้เนาะ แต่มันบ่ได้ผล ก็เลยแบบดุดถิ่ม แล้วก็เฮ็ดเป็นไฮ่นา เฮาก็ได้นาเพิ่มปีนี้พี่น้อง ก็สิได้ข้าวเพิ่ม ตอนนี้ข้าวเฮาก็เหลืออยู่ข้าวอยู่ห้าสอบห้าเป่า คือสิกุ้มอยู่ดอก เพราะว่าในเฮือนก็บ่หลายคนพี่น้อง กินบ่เปลือง คือสิกุ้มฮอดข้าวใหม่อยู่ หญ้าบักงามๆ ส่ำสิกินบ่าวเถิก ไป เดี๋ยวเข้าสวนเก็บหมากนาวพี่น้องบัดนี้ ถือกระถางมา เก็บมะนาว ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปทางใด ออกสวน ไปส่งลูกโรงเรียน อยู่บ้าน อยู่แต่หม่องเก่าๆ เดิมๆ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป ย้านพี่น้องเบื่อ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า ฝากเบิ่งฝากชมคลิปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านนอกบ้านนา ช่วงนี้ก็แบบท้อแท้กับชีวิต <laughs> ท้อแท้กับทุกอย่างเลย หาเงินก็กินก็บ่พอช่วงนี้ ถ้าคันแบบแม่อยู่ดีมีแฮงจั่งซี้ ป่านนี้ก็คือสิไปฮอดเมืองไทยได้เลยพี่น้อง ไปหาเงิน <laughs> แต่ว่าเฮาก็มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ก็คือบ่มีคนเบิ่งแม่ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ แล้วก็บ่มีคนเลี้ยงลูกให้ ก็จำเป็น ก็เลยได้สู้อยู่บ้านเฮา ก็สู้ไปพี่น้อง ดีแต่มีแบบญาติพี่น้องหลายหั้นเด้ มีอ้าย ดาวก็มีอ้าย อ้ายทั้งเบิด อ้ายดาวมีแปดคนพู้น ลูกพ่อใหญ่ทอน แม่ใหญ่แกน มีเก้าคนพี่น้อง ผู้ชายเบิด ชายแปดคน ผู้หญิงดาวคนเดียว ก็เลยแบบ ก็คือแถวบ้านเฮาก็ลูกสาวหล่าจั่งซี้หั้นนะ ก็อยู่แบบ อยู่นำพ่อนำแม่จั่งซี้ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ จ้างอ้ายเด้ อ้ายเพิ่นก็ช่วยเหลือซัพพอร์ตอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ อิหยัง ตนก็ต้องเป็นที่พึ่งของตนเนาะ เฮาก็ต้องสู้แบบ บ่แม่นสิแบบถ้าแต่พึ่งแต่คนอื่นจั่งซี้ ตอนนี้ก็รู้สึกแบบดิ่งๆ แหน่ แบบรู้สึกว่าคิดหลาย ช่วงนี้ก็หาเงินหาคำก็ยาก แบบลูกก็ค่านม ค่าแพมเพิร์ส ค่าขนม ค่ากับข้าว เนี่ย หลายอย่างเด้ มันเป็นการเป็นงานเป็นบุญก็ค่าของเล่น ค่าเสื้อผ้าจั่งซี้ เฮาก็รับผิดชอบเนาะ ผู้หญิงผู้เดียว รับผิดชอบหลายแนว บางเทื่อก็คิดหลาย เบิดกำลังใจ สิเป็นแนวใดกะสู้คือเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มาจ่มให้ฟังเนาะ บักนาวนี่ <laughs> เบิ่งบักนาวก่อน โอ้ สุกบ่แม่นบักสีดา บักนาวสวนนี้ก็บ่สมบูรณ์เนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งน่ะบ่ได้หดน้ำ ไดตายช่วงแล้งๆ นะ แล้วก็บงกะเล็น บงกะเล็นกินใบมัน แล้วมันก็แบบฮับอาหารบ่เต็มที่ปานใด ก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์ บ่ค่อยงาม ซั่นน่ะ ป๊าด บักนาวแต่สิหล่นกองอยู่ บ่มีหม่องขาย อ่ะ เดี๋ยวดาวเก็บบักนาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปแหน่เด้อจ้า เบิ่งคลิปแบบบ่ข้ามโฆษณา เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง